อันนี้จะรีวิวห้องที่ญี่ปุ่นนะครับ ห้องที่ญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นโรงแรม อันนี้โรงแรมนะครับ ก็จะมีหนึ่งเตียงนอนให้นะครับ แล้วก็ห้องจะประมาณนี้ แล้วก็จะมีโต๊ะให้ มีทีวีให้นะครับ มีเก้าอี้ให้ ก็ค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเปิดห้องน้ำดูกัน ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครกแบบนี้นะครับ ก็โอเค แล้วก็จะมี อ่างล้างหน้าให้นะครับ อ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า จะมีน้ำร้อนน้ำเย็นให้ แล้วก็ในส่วนของ เครื่อง อาบน้ำก็จะมีแชมพู มีสบู่เหลว มีน้ำยา นวดให้นะครับ แล้วก็มีผ้าให้ 2-3 ผืน แล้วก็มาดูที่นี่นะครับ ก็จะมีในส่วนของ แอร์ให้ด้วยนะครับ ทั้งแอร์ทั้งฮีเตอร์นะครับ ปุ่มกดก็จะอยู่นี่นะครับ ถ้าต้องการแอร์ก็เปิดไปที่แอร์นะครับ ถ้าต้องการฮีเตอร์ก็เปิดฮีเตอร์นะครับเตียงนอนก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวที่เขาให้นะครับ แล้วก็มี ในส่วนของเก้าอี้ แล้วก็ จะมีกระดาษทิชชู่ให้ไว้ให้ มีกระดาษทิชชู่ แล้วก็มีในส่วนของ ไดร์เป่าผม มีในส่วนของ Wi-Fi ด้วยนะครับ Wi-Fi ก็เขาจะให้รหัสมา แล้วก็มี ตู้เย็นมินิ แล้วก็จะมีในส่วนของแก้วน้ำ แล้วก็มี กาน้ำร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาน้ำร้อน ก็จะประมาณนี้ครับ ความกว้างก็จะประมาณดู ความกว้างก็จะประมาณเมตร ประมาณ2เมตร กว้างประมาณ2เมตรนะครับ ตรงบริเวณจาก ที่นอนนะจากนี้ครับ จากนี้มาถึงฝั่งนี้2เมตร แต่ตรงนี้ไม่ถึงครับ ตรงนี้น่าจะประมาณ50เซน น่าจะประมาณ70เซน70เซนได้ ก็เมตรหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณนี้ เมตรหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณนี้นั่นอีกเมตรหนึ่ง น่าจะประมาณ70เซน ก็ความลึกก็จะน่าจะประมาณ1เมตร2เมตร น่าจะประมาณ3เมตร ความลึกน่าจะประมาณ3เมตรนะครับ ก็ห้องที่ญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ครับ สไตล์ก็จะประมาณนี้ มีกระจกตรงนี้ให้ด้วย นะครับ กระจก อันนี้ผมเพิ่งอาบน้ำไปเมื่อกี้เนี่ยฝ้ามันขึ้น นี่มีกระจกให้ แล้วก็มี ในส่วนของ หมอนให้อีกผืนหนึ่งให้อีกอันนึงนะครับ ใบหนึ่งแล้วก็ มีราว ไม้แขวนผ้าให้3อัน ก็มีรองเท้า ให้ใส่2คู่รองเท้าซ้ายภายในนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าไม้อะไร ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เคยใช้ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไร แปรงอะไร ก็จะประมาณนี้ครับ ห้องที่ญี่ปุ่น อันนี้จะเป็นช่องแอร์นะครับ ก็จะมีแอร์ทั้งห้องข้างนอกแล้วก็จะมีที่ดูดอากาศด้วยนะครับ เวลาเราเข้าห้องน้ำ ที่อันนี้ผมอยากนำเสนอของที่ญี่ปุ่นนะ ชักโครกเขาจะเป็นที่กดแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เป็นที่ฉีดตูดนะครับ อันนี้จะเป็นที่ฉีดตูด อันนี้พอเรากดนี่ปุ๊บมันก็จะมีแท่งวิ่งออกมานะครับ อันนี้จะเป็นกดชักโครก อันนี้จะเป็นกดหยุดที่ฉีดตูดนะครับ อันนี้จะเป็นเพิ่มระดับน้ำความแรงของที่ฉีดตูดนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นของชักโครกที่ญี่ปุ่น ก็จะใช้ประมาณนี้ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็รีวิวห้องพักที่ญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ช่องคู่ซ่าบ้าบิ่นนะครับ อยู่กับผมคู่ซ่าบ้าบิ่นนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ ก็รีวิวให้ดูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นข้างล่างกันต่อ สวัสดีครับ